โรค SIDS หรือ Sudden Infant Death Syndrome เนี่ยเป็นโรคที่คุณแม่ลูกเล็กทุกคนกลัวมาก ปุงอีจะโยนไข่แล้วปุงมาดูเร็ว 3 2 1อีไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองหายใจนะ สวัสดีค่ะ HappyMommyDiary นะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ลูกสองแบบสดๆร้อนๆกัน ก็คือคุณแม่น้องป้อนแห่งคุณแม่ขี้บ่นนั่นเองค่ะ เรื่องราวก็คือหลานคลอดทั้งทีใช่ไหมอีก็คือต้องแบบสายเปย์แล้วสิ่งที่เราจะเอาไปมอบให้หลานทั้งทีเนี่ยต้องเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่แน่นอน รับรองว่าจะต้องมีประโยชน์แล้วก็ได้ใช้แน่นอน ถ้าคุณแม่น้องป้อนเห็นต้องกรี๊ดจนคอแตก แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านของเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอ้ยป๊าป๊ามาแล้ว โศกนาฏกรรมของบ้านนี้คืออะไรรู้ป่ะคะคุณผู้ชม
มาทำอะไร
คือนอกจากคนเมียเขาจะเพิ่งคลอดลูกแล้วเนี่ย คนสามีค่ะ คุณเป็นไรคะ คุณบอกสังคมหน่อยค่ะ
กระดูกไขอะไรนะหมอนรองกระดูกเสื่อม
บอกไม่รู้ใคร
หมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วคืออะไรรู้ป่ะ ลูกต้องไปหาหมอเมียต้องไปหาหมอ สามีขับรถไม่ได้ ต้องให้คนขับรถไปให้อันดู เดี๋ยวเราเปิดตัวก่อนนะคะ อันนี้คือลูกคนแรกใช่ไหมคะ
สวัสดีครับยังสวัสดี
น้องปรุงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับปุงพิง
ครับก่อน สวัสดีครับอีหวานก่อน
ก้มหัวด้วยก้มหัวสวยๆด้วัย
สวัสดีคร บ โอ้โห แล้วคนเล็กล่ะคะ
ดูแลตัวเองตามมีตามเกิด
<laughs> หน้าตาเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ ครอบครัวเขาดูสดชื่นกันทุกคนเลยไหมคะ ดูสิคะ
ชีวิตมีความสุขมากค่ะ
ส่วนน้องป้อนอยู่นี่นะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้าผ้าปิดจมูกขนาดนั้นลูกฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใช่ปะ เรื่องการหายใจของลูกอ่ะเป็นเรื่องที่แม่เครียดที่สุดใช่ปะ
ใช่ ใช่คือแบบเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าแม่งนอนอยู่แล้วแบบลูกฉันยังหายใจอยู่หรือเปล่า
เอาดุ้งสะดุ้ง ฉันจะบอกเลยว่าสิ่งที่ฉันเอามามอบให้เธอวันเนี้ยเธอจะต้อง
เฮ้ยมีของขวัญมาด้วยเหรอ
กรี๊ดจนคอแตกเพราะว่า
เฮ้ยมีของขวัญมาด้วยเหรอ
มันเป็นสิ่งที่ฉันมั่นใจว่าแม่ทุกคนอ่ะต้องอยากได้ คือบอกเลยว่าโรค SIDS หรือ Sudden Infant Death Syndrome เนี่ยเป็นโรคที่คุณแม่ลูกเล็กทุกคนกลัวมาก แม้แต่หวานเอง คือตอนพีต้าเพตันเล็กๆอ่ะ คือเราแบบเรานอนหลับไม่เต็มตื่นนะ คือเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยว่างๆก็จะแบบเอามือมาอังว่าแบบลูกยังหายใจอยู่ไหมอะไรยังไงเป็นปะ
ใช่ตอนกลางคืนก็จะแบบต้องมีแอบเงี้ยหูฟังก็แบบเออลูกยังหายใจอยู่โอเคหลับต่อ
จริงๆ
เหมือนน้ำหวาน
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
หวานไหม ใช่ โอ้ยตอนแรกคิดว่านางเอกมาจากไหน เอาจริงๆนะโอ้โห
คุณพ่อเชฟบาสค่ะ
นี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่ได้จำโอ้จริงๆนะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแถลงกันนะคะว่าวันนี้เราเอาอะไรมาให้เพื่อนบ้าง เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาทำวิธีการรับมอบของอย่างเป็นทางการนะคะ โดยเรามีพี่ชายของป้อนเป็นตัวแทนมารับของในครั้งนี้ค่ะ แล้วคนนี้ชื่อ คนนั้นชื่อ คนนี้ชื่อ คนนี้ชื่อ อีอะไร อีหวาน เมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปแล้วเลยว่า คุณแม่ทุกคนเนี่ยจะมีความกังวลใจในเรื่องของโรค SIDS คือ Sudden Infant Death Syndrome ก็คือเวลาที่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสที่แบบหลับแล้วแบบหลับไปเลย หรือว่าบางเคสก็คือผ้าห่มปิดจมูกหมอนปิดจมูกหัวคว่ำไปกับเบาะอะไรแบบนี้ ซึ่งสำหรับเราคนเป็นแม่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นวัตกรรมที่หวานจะมามอบให้แนนเนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จาก OXY Baby นะคะ มีทั้งที่นอน หมอนหลุม หมอนกันกรดไหลย้อน แล้วก็ผ้าปูต่างๆ ตัวแรกเลยนะคะก็คือที่นอนซึ่งก็คือ ฮึบซึ่งมันพิเศษตรงที่ว่าที่นอนเนี้ยแตกต่างด้วยโครงสร้างรูปตัว X ก็คือนางอะโครงสร้างนี้จะเหมือนเป็นสปริงตัวเล็กๆนะคะ ที่คอย support เด็กๆ ให้เวลานอนแล้วเนี่ยมันโอบอุ้มร่างกายทำให้เด็กๆเนี่ยนอนหลับสบาย ที่สำคัญที่สุดก็คือหายใจผ่านได้นั่นเอง ชิ้นที่2ก็คือนี่เลยค่ะ หมอนกันกรดไหลย้อนก็คือเวลาที่เด็กๆเนี่ยทานนมเสร็จแล้วก็เด็กบางคนเนี่ยจะออกเก่งมากแล้วถ้าสมมติว่าเรานอนราบไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้น้องเนี่ยแหวะนมออกมาได้ แต่ว่าตัวนี้นะคะ มันจะไม่ใช่หมอนที่นอนราบลงไปเลย น้องจะแบบนอนอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวเราจะให้ป้อนสาธิตให้ดูค่ะ อันดับที่3ก็คือนี่เลย หมอนหลุม ซึ่งสมัยที่หวานน่ะเลี้ยงพีต้ากับเพตันน่ะหวานก็มีหมอนหลุมนะทุกคนจะมีหมอนหลุมประจำตัวเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกหัวสวยหัวทุยหัวไม่แบนแต่ที่สำคัญทั้งหมดเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทั้ง3อย่างนี้ทั้งที่นอน หมอนกันกรดไหลย้อน และก็หมอนหลุมเนี่ยสามารถหายใจผ่านได้ทั้ง3อย่างเลย สมกับชื่อแบรนด์ของเขานั่นก็คือ OXY Baby นั่นเองค่ะ แต่ความพรีเมียมมันยังไม่จบเท่านั้นค่ะ หมอน2ใบนี้ทำมาจาก Tencel นะคะ ซึ่งเป็นเส้นใยพิเศษ เนียนนุ่ม แห้งสบาย และระบายอากาศได้ดี ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศออสเตรียนะคะ ผลิตจากเซลลูโลสเปลือกไม้ ที่สำคัญที่บอกไปแล้วก็คือ หายใจผ่านได้ นอนสบายมากๆ และทุกชิ้นในนี้ก็คือซักได้แบบไม่ต้องกลัวเสียทรงค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดก็คือแม่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าของที่เราเอามาให้อะค่ะ มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าหลานเกิดทั้งทีก็คือต้องจัดเต็ม ก็คือมีหมอนแล้ว มีที่นอนแล้ว ก็ต้องมีผ้าปู ซึ่งผ้าปูเราก็ไม่ธรรมดาอีก เหล่านี้คือผ้าปูนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายผสมกับใยไผ่ ทอพิเศษให้ความหนาเนี่ยเหมาะสมสำหรับเครื่องนอนไม่บางเหมือนผ้าอ้อม และยังเป็นตารางเล็กๆ เพื่อให้เด็กๆสามารถหายใจผ่านได้อีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะลองหายใจนะ หายใจได้จริงๆ หายใจได้สบายมาก อ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาหายใจกันที่หมอน
เอ้า
หายใจได้จริงๆ อันนี้ก็หายใจได้จริงๆค่ะ หายใจได้ทุกอันเลยอะตื่นเต้น และเพื่อความพีคนะคะ เขาบอกว่าที่นอนรุ่นเนี้ย support เด็กดีมากๆ จากโครงสร้างลูกตัวเอกที่หวานเล่าไป เราสามารถโยนไข่ลงไปบนที่นอนได้เลยโดยไข่ไม่แตก ไปลองดูกันค่ะ ปุงอีจะโยนไข่แล้วปุงมาดูเร็ว 5 ปุงมาเร็ว 4 3 2 1อีไปแล้วนะ เฮ้ย ที่นอนเนี้ยมันเห็นอะไรว่าไข่มันจะเด้งดึงดักเลยมันแน่นแต่ว่ามัน firm ที่สำคัญที่สุดก็คือหลานๆจะหายใจผ่านอันนี้ได้ด้วย ซึ่งแบบมันเป็นนวัตกรรมที่แบบเท่าไหร่ก็จ่ายอะสำหรับคนเป็นแม่ใช่ไหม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 ใช่ ไปไปไป
โอ้ย clap your hand ก่อน clap your hand ทำไง
ภูมิใจภูมิใจ ไปไป kiss kiss โอ้ มันชอบ มันสบายเนาะมันสบายอะ สำหรับใครนะคะที่เป็นคุณแม่มือใหม่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับการนอนของลูกว่าเดี๋ยวลูกจะคว่ำไปลูกจะหายใจออกไหมลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว OXY Baby ได้นะคะ เพราะว่านวัตกรรมเขาอะเยี่ยมจริงๆค่ะสำหรับวันนี้อีหวานกับปุงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย